พี่เจนโทรหาแคร์ให้หน่อย เอาเครื่องเบนซ์ก็ได้มา
เอา
โทร
สรุปว่าให้ใครโทร
ค่ะพี่แซมโทรเลย บอกว่าหนูกดไลค์มาจ้า สวัสดีค่ะวันนี้มาเร็วนิดนึงถามว่ามีอะไร ลูกค้าถามมากันหลายท่านเลยสำหรับเสื้อลายสก๊อตผ้าสำลีบาง สำหรับวันนี้ รีวิวให้เลย
ตอน
5ไง มาเร็วใครใจดีช่วยแชร์ให้หน่อยนะ มาลงใหม่ เมื่อ วันก่อนนี้นะคะ ตัวนี้เป็นผ้าสำลีบางของผู้หญิงนะคะ
เอาอีกแล้ว
4,500 บาทเกรด A ผ้าสีสดโอ้ยอะไรชมสีใกล้ๆหน่อยค่ะ โอ้ปลายังอยู่นะคะลูกค้าดูสีสดๆเลยจ้า ของผู้หญิงนะคะรุ่นนี้โอ้ยทรงสวยมากพี่ American Eagle พี่ดูสี คำว่าเกรด A สีเขาก็จะสดหน่อยนะจ๊ะ อ๋อผ้าบางลูกค้าเป็นสำลีบางไม่ใช่ผ้าหนาไม่ใช่สำลีหนาเตอะนะคะเป็นผ้าสำลีบางบางบาง ไซส์ผู้หญิงนะตัวนี้นะคะส่วนใครจะเอาของผู้ชายของผู้ชายจะอยู่ที่ 5,000 บาทนะคะมีเข้ามาเหมือนกันนะคะ ใครจะเอาทักแชทเลยทักเพจมานะคะส่วนลูกนี้ของผู้หญิงอุ้ยสวยมากเลยขอดูใกล้ๆหน่อยแบบอยากให้ลูกค้าเห็นผ้าใกล้ๆเนี่ย โอนนาวีนะคะพี่ดูดิ ผ้าบางนะไม่ใช่ผ้าหนานะคะ ผ้าบางนะ
คุณแม่
ใครรับลูกรีวิวพิมพ์รับรีวิวมา 4,500 บาทได้ทุกตัวฟรีค่าจัดส่งสำหรับลูกรีวิวนะคะ ส่วนใครอยากได้กระสอบใหม่ลูกค้าสั่งเข้ามาได้เลยเพราะว่าสินค้าเข้ามาเยอะเลยนะคะ อู้สวยจังเลยแบบโอ้โหดูดิพี่สีสดนะ ไม่หมองไม่ซีดนะคะไม่เก่าอ่ะลูกค้าแต่คือแบบ เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียเฉลี่ยให้ไม่เกิน 10% เลยอะนะคะผ้าค่อนข้างสะอาดนี่ Hollister 4,500 นะคะลูกค้าใครจะเอาคุ้มมากๆ45 กิโล200 กว่าตัวนะถ้าเป็นของผู้หญิงเขา200 กว่าตัวเลยนะลูกค้า โอ้ย ให้ดูทุกตัวเลย
มดมีสองสามตัวเอง
<laughs> โอ้ยลูกค้างานสวยงานสะอาดนะคะ
ก็เนี่ยนับอยู่นับได้
ลงใหม่ๆเลยดูดิ
ไม่ทำไม่ดีก็ชูยอดเยี่ยม
เอาไปรีดนิดเดียวพอ เอาไปรีดนิดเดียว สวยเลย
เสพติดไปถีบรถอันนี้ถีบเข้าปาก
ดิ งานสวยลูกค้าของคุณผู้หญิงนะ รีวิวกางเกงกีฬาขาสั้นร้อยลูกค้า หมดแล้ว วันนั้นที่รีวิวกางเกงกีฬารอยอนบอกว่ามี7ลูก เชื่อไหมว่าลูกค้าโอนมาทั้งหมด10คน ได้โอนเงินคืนหมดเลย ลูกค้า ได้แค่7ลูก แต่ลูกค้าโอนเงินมาทั้งหมด10ต้องโอนเงินคืนลูกค้ารอยอนวันนั้นน่ะ หมดเกลี้ยงเลยนะคะ เกลี้ยงแล้ว แล้วก็เหลือกางเกงเหลือจรวด5ลูก ลูกค้าก็เหมาหมด5ลูกเลย กีฬาจรวด เท่ากับว่าตอนนี้กางเกงกีฬา <laughs> นะ ต้องรอรีวิวป้ายใหม่แล้วอะลูกค้ารอย่อหมดจรวด หมด ว้ายจิ้งจก หมดเกลี้ยงเลย มีเข้ามาค่ะลูกค้ามีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ เดิมทีเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณเดือนละ1ครั้งนะคะ <laughs> มันเป็นเหตุผลที่ทำไมเราถึงขายหลายป้าย เพราะอย่างนี้แหละลูกค้า เพราะบริษัท
บอกว่าไม่ต้องไม่ต้องย้ายไม่ฟัง
หนึ่งเนี่ยเดือนหนึ่งเข้า1 ครั้ง เข้ามาแค่7ลูกหรือ10ลูกหรือ20ลูกต่อ1เดือนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าขายแค่ป้ายเดียวสินค้าจะไม่พอขายไม่พอให้ลูกค้า เราก็เลยต้องมีหลายๆบริษัท แล้วทุกบริษัทเนี่ยเราดูแล้วว่างานดี งานโอเค งานสวย งานลูกค้าติดใจเท่านั้นเราถึง
กาแฟมัน
สั่ง เราถึงเอามาขายนะคะ ลูกค้า
กาแฟมัน
ของหมดก็สั่งมาเพิ่มผลิตเองได้ก็ดีนะพี่โจ๊ก หนูเนี่ยอยาก ผลิตเองได้มากๆเลยนะ <laughs> ผลิตเองได้นี่แบบ
พูดดีๆนะ
คงจะรวยเนาะ <laughs> เดี๋ยวรอรีวิวป้ายใหม่นะลูกค้า เพราะไม่งั้นถ้ารอป้ายรอย่อก็เดือนหน้ากว่าจะได้ขายนะ
โจ๊กมาเมื่อไหร่
จะให้ดู พี่เมฆไปหยิบ iPad บนโต๊ะทำงาน แคร์มาให้หน่อย ในออฟฟิศอะ อันนี้สกอตผู้หญิงนะลูกค้ารีวิวให้ชมเพราะว่าลูกค้าถามกันมาเยอะเมื่อเช้าลงรูปไว้หน้าเพจนะคะดูขอดูโอนาวีคือจริงๆอยากให้ดูว่าผ้าเขาสะอาดจริงๆพี่ดูดิ ดูคงดูคอดูรายละเอียดนะคะ ผ้าเขาสะอาดแล้วมันเป็นผ้าบางนะคะไม่หนานะสกอตหญิง 4,500 สกอตชาย 5,000 นะคะตอนนี้มีพร้อมส่งทั้งหญิงและชาย ชายมีน้อยนะคะชายเนี่ย มีกี่ลูกเองวะ4ลูก ชายเนี่ยเหลือประมาณ 4ลูก
ใช่ไม่ใช่ ส่วนใหญ่อะ
เอามา ชายเหลือประมาณ4ลูกนะคะ
เมื่อวานส่งแล้วลูกหนึ่ง
ใครจะเอา ใช่ใช่พี่ขายไปเหลือ3ลูกเหรอ
เหลือสามแล้ว ดูได้ไหม ดูได้
เย่ยีไล
มีไหม
ไม่มีพี่โจเอ้ยพี่โจ๊กไม่รีวิวจะรีวิวได้ไงหมดแล้วอะ
อะไร
คาโก้ขายาวไง หมดแล้ว
หมดแล้วของพี่โจ๊กก็ไม่เหลือด้วย
หมดแล้วพี่โจ๊ก
เมื่อวานพี่ชายพี่โจ๊กมาเอาไปลูกแล้วหมดแล้ว
คาโก้ขายาวลงวันนั้นน่ะหมดแล้ว
ของพี่โจ๊กก็หมดแล้ว
<laughs> พี่โจ๊กก็มาเผาบ้านมึงนะเนี่ยไอ้เบนซ์ รวมบางเด็กยังไม่มีเลยค่ะลูกค้าจ๋าโอ้ยลูกค้าดูสีเขาสดอยู่อ่ะขอให้ดูหน่อย เนี่ยดูสีใกล้ๆนะคะลูกค้าเนี่ยเทียบกับสีผิวแม่ค้าเลยดำๆเนี่ยดูดิ <laughs> สีสดเลย <laughs> แก๊ปค่ะ รีวิวสเวตเตอร์คุณพี่หนูรีวิวสเวตเตอร์ทุกวันเลยอะแสดงว่าคุณพี่ไม่เห็นใช่ไหมเนี่ย หรือว่าดูแล้วแต่ว่าไม่ทันรีวิวสเวตเตอร์ hood หรือสเวตเตอร์คอกลมคุณพี่หนูส่งรีวิวให้ดูหนูเมื่อวานหนูก็รีวิว พี่ไม่เห็นใช่ไหม อุ้ยดูสีดิสีสด
ใช่ ไม่ใช่ด้วย
ใครจะเอาลูกนี้ได้ทุกตัวนะ 4,500 นะ
กระดูกโมด้วยปะ ใช่กระดุมมือด้วย
เอ๊ะทำไมมันไม่อัปเดตเลยวะ ใครรับรีวิวส่งฟรีนะคะได้ทุกตัวนะ แอบ แก๊ปป่ะตัวนะมีแบรนด์ด้วยลูกค้าขอดูหน่อยแก๊ป
ใช่มี Hollister มี American Eagle
เนี่ย แก๊ป
มีฮาร์เลย์
มีฮาร์เลย์ด้วยเหรอ ดูความสะอาดของคอเขา นะลูกค้าให้ดูละเอียดขนาดนี้ดูสีนะคะดูความสดของเขา ไปดูใกล้ๆดูดิ ดูสี ดูสีสันมีประมาณกี่ตัว ราวๆ220ลูกค้าราวๆ220นะคะเคยนับอยู่ประมาณนี้กระสอบ45กิโลแต่กระสอบนี้
ทอมมี่
จะนับอีกทีหนึ่งถ้าใครจะรับพิมพ์รับมาเลยได้ทุกตัวดูดิทอมมี่แบรนด์เขามีนะเขามีแบรนด์ด้วย
จะได้ครับ
ป้ายชมพูค่ะพี่บังออนป้ายชมพูค่ะ ไหนอะลูกค้าที่ถามหากางเกงกีฬาไปอย่างเดี๋ยวจะให้ดูว่าลูกค้าไปแล้วมั้งสงสัย H&M เนี่ยค่ะสีสดสด โอ้ยพี่เทียบสีผิวแม่ค้าดูดิ <laughs> สีผ้าสดมากนะคะ
เอาไป
เกรด A ค่ะเกรด A <laughs> เนี่ยป้ายชมพูอ่ะพี่บางออนเนี่ยค่ะป้ายนี้เลยเพิ่งมาลงเมื่อวันอาทิตย์เนาะ เพิ่งมาลงเมื่อวันอาทิตย์นี้นะคะลูกค้า
โอ้เยอะเนี่ยแบรนด์ด้วยใหม่ด้วยนะ แบรนด์ด้วย
รีวายพี่ดูดิเนี่ยแบรนด์พี่ก็สามารถเอาไปคัดไปแยกทำกำไรได้ต่างหากนะ ดูความงามนะคะแบรนด์ดู ดูสี ดูสีดิ ผ้าสะอาดเลยนะคะนี่ ไม่หนาผ้าไม่หนานะคะสำลีบางนะ กำลังนับจำนวนตัวให้ด้วยนะคะ ผ้าสะอาดเลยอะเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียไม่เยอะนะคะ ใครขายผ้ามือสองรู้เลยว่าเวลาผ้าสะอาดมันเป็นยังไงนี่โอนาวีนะคะสีสดๆเลยดูดิโอ้โห กล้องสดนะคะอันนี้ไม่ได้ใช้แอปนะ <laughs> ตัวนี้มีหมวกเกาหลีจ้า ใครขายงานสกอตผ้าสำลีนะ โอ้กระดุมมุกจ้ะ สวัสดีค่ะพี่ฟ้าใสสวยสวยจริง อันนี้คือรีวิวเดี๋ยวจะส่งให้ลูกค้าที่เขาซื้อแต่งานเนี้ยประจำดูนะเพราะว่า ป้ายมันมาใหม่เขาแบบยังไม่เห็นงานเงี้ยเราก็แบบเดี๋ยวรีวิวเปิดรีวิวแล้วส่งคลิปให้เขาดูนะคะ
สีสดใหม่แล้ว
สีสดเลย
ผ้าบางด้วย
สีสดผ้าบางใหม่เลยเดี๋ยวส่งคลิปให้เขาดู ใครอยากได้จัดได้เลยนะคะ 4,500 นะคะ200ถ้าลูกค้าเฉลี่ยไว้200ตัวก็คุ้มแล้วนะคะแต่ว่าบางทีเราเคยนับได้ประมาณราวๆ220แต่เดี๋ยวลองนับดูใหม่อีกทีนึงสวัสดีค่ะพี่นก สวยสวยจริงๆคุ้มนะพูดถึงอ่ะว่าใครอยากลองขายอ่ะนะคะเพราะว่าเขาสะอาดจริงๆผ้าเขาใหม่นะคะแล้วก็ ต้นทุนเขาไม่สูงด้วยลูกค้า ผู้หญิงนะคะอันนี้ของผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายตัวเล็กๆก็ใส่ได้นะคะผู้ชายที่แบบว่า รักสุขภาพนะคะตัวเล็กๆ <laughs> ใส่ได้นะคะ กระดุมมุกอุ้ยน่ารักสีชมพูหวานแหวว รีวิวให้ชมกันนะคะ ลูกค้าอยากเห็นรีวิวเราก็จัดให้นะคะ H&M โอ้ยสีของเขาเนี่ยอันนี้ด้านในนะ <laughs> อันนี้ด้านนอกดูสีนะคะ โอ้โห สดใสมาก เป็นแบรนด์ด้วยตัวนี้ H&M เอาไปคัดไปแยกทำราคากันเอานะคะ บางคนมีความสามารถอะพี่ขายแบบ เฮ้ย ผ้ามือสองเนี่ย ขายไงก็ไม่ขาดทุน เมื่อวานคุยกับลูกค้าคนหนึ่งหายไปไหนแล้ว ใครรับพิมพ์รับมาพี่ข้าวปั้นสวยสวยจริงๆอันนี้เห็นในกล้องสวยเลยนะเห็นของจริงนะ สวยกว่านี้อีกสวยกว่าในกล้องอีก สีสดๆเลย
ใหม่ด้วย
สีสดสีสดพี่โจ๊กสีสดจริง
โจ๊กรับเปล่า บอกเลยว่า
พี่โจ๊กไม่ได้ขายแนวนี้
เออพี่โจ๊กขาย
ประมาณ200ถึง220ประมาณนี้ค่ะพี่ฟ้าใสอันนี้ก็รีวิวไปแล้วก็กำลังนับจำนวนตัวไปนะแบบใจเย็นๆนะคะไม่รีบค่อยๆให้ลูกค้าดูทีละตัวอยากให้เห็นรายละเอียดจริงๆนะคะสวยไหนลองทาบตัวพี่เอไหนตัวไหนพี่เอใส่ได้ทาบตัวพี่เอให้ดูหน่อย ของผู้หญิงเขาจะไซส์เล็กนะคะ ลูกค้าของผู้ชายเขาจะไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์ใหญ่เหมือนแบบแนวแบบใหญ่ๆเลยของผู้ชาย ขายงานญี่ปุ่นพี่โจ๊กไปขายงานญี่ปุ่น <laughs> อันนี้งานอเมริกาจะขายงานอเมริกา ใครเอาพิมพ์รับได้นะได้ทุกตัวนะคะ ต้นทุนตกตัวละไม่กี่บาทนะพี่ แล้วผ้าเขาสะอาดนะคะพี่ขายไม่ต้องแพงก็ได้อะบางคนขาย59 2ตัว100เองนะแต่ขายไวมากๆอาทิตย์หนึ่ง20ลูกยังมีเลยไม่ได้โกหกเคย มีคนขายอยู่จริงๆค่ะพี่59 2ตัว100ขายไลฟ์สดนะคะ อาทิตย์หนึ่งบางอาทิตย์สั่งตั้งแบบ10ลูก20ลูกอ่ะบอกเลย แบบเอาไวๆนะคะเพราะว่าพี่ซื้อยกลูกกระสอบหนึ่งมันไม่ได้มีแค่ไม่กี่ตัวนะมันมีตั้งแต่ประมาณ200ตัวอย่างเงี้ยเราแบบขายได้เรื่อยๆขายได้ยาวๆนะคะ ทำรอบเร็วๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย หา Facebook ลูกค้าคนนั้นไม่เจอเลยว่ะ หายไปไหน อ่ะได้กี่ตัวแล้วจ๊ะ100กว่าแล้วนะ นับไปเรื่อยๆให้นะคะลูกค้า เนี่ยทอมมี่นะคะแบรนด์มีนะเห็นปะมี
205 เลย
ทอมมี่มีรีวาย H&M เนี่ยมีกระดุมมุกนะคะ
ว่าลูกนี้มี 205
200 200 200กว่า
205บวกเลย เยอะอยู่เลยอ่ะ
200กว่า เฟซลูกค้าหายไปแล้ว ถ้าไม่มีคนรับพี่รับก็ได้พี่ฟ้าใสพี่ฟ้าใสรับนะ <laughs> เยอะมากเยอะเยอะ
รับเลยพี่มีน้ำ
พี่ฟ้าใสเอาใช่ไหมเพราะว่าพี่นงรักพิมพ์ขึ้นมาทีหลัง พี่ฟ้าใส confirm ให้หน่อยค่ะถ้าพี่ฟ้าใสรับ confirm ให้อีกทีหนึ่ง เพราะว่าพี่นงรักพิมพ์ขึ้นมาอีกทีหนึ่งไม่เป็นไรนะพี่มันมีมาประมาณเท่าไหร่นะกี่ลูกนะ
เอห้าลูก
5ลูกเหลือ5ลูกยังเหลืออีก5ลูกโอเคพี่นงรักเอาลูกใหม่ได้ไหมคะเหลืออีก5ลูก พี่เมฆไปเข็นมาหน่อยไปเข็นสก๊อตหญิงป้ายนี้มาหน่อยเดี๋ยวให้ลูกค้าดู ไปเอามาเยี่ย
ตัวรถไม่ได้มาเข้าดูมาไป อืม
โอเคเดี๋ยวพี่นงรักเดี๋ยวหนูจะเข็นกระสอบมาให้ดู ของมี5ลูกเองเอ้ยมันมา6จริงๆอ่ะลูกค้าประเทศเพื่อนบ้านน่ะต้องการเหมาทั้งหมดทั้งชายและหญิงนะคะ แต่ว่า เราแบบว่ายังไงอ่ะแบบมันมาได้มาไม่เยอะพี่รอบนี้ก็เลยเอ้ยเดี๋ยวลองรีวิวก่อนดีกว่าเนาะ
เขาจะเอาเยอะ
เขาจะเอาแบบเป็นร้อยๆอย่างเงี้ยเราไม่มีให้เขา ดูจะบอกว่าเนี่ยเมื่อวานคุยกับลูกค้าคนหนึ่ง เดี๋ยวปิดชื่อเขาหน่อย ให้ดู เขาส่งรีวิวมาให้เสื้อผ้าล่ม ตัวนี้ตัวเดียวคืนทุน ดูดิลูกค้า บอกเลยว่า เขาซื้อยกลูกไปเนี่ย 3,500 นะเขาขายตัวนี้ตัวเดียวเขาคืนทุนแล้วอะ <laughs> อาดิดาสงานเก่าอาดิดาสงานเก่า คือบางคนนะพี่อยู่กับผ้ามือสองอะมีแต่กำไรนะ ตัวเดียวคืนทุนกระสอบที่เหลืออีกเป็นร้อยๆตัวขายตัวละ50 บาทอะก็กำไรแล้วอะเนาะ อยากบอกนะคะว่าเวลาคุยกับลูกค้าแล้วลูกค้าส่งรีวิวแบบมาให้แบบเนี้ยแบบโอ๊ย รู้สึกอิจฉาลูกค้ามากเลย <laughs> ขายตัวหนึ่งคืนทุนนะคะรู้สึกอิจฉาลูกค้าเลย ใครจะขายผ้ามือสองนะบอกเลยอุ้ยขายเป็นเนี่ย ไม่มีคำว่าจนนะมีแต่รวยอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวไปเข็นกระสอบมาให้ดูคือจริงๆอ่ะจะรีวิวแล้วส่งให้ลูกค้าประจำดูว่า ป้ายมาใหม่คือจริงๆเขารับอยู่ประจำนั่นแหละแต่ว่าเขาก็เคยเล่นแค่ป้ายอื่นๆเนาะอันนี้มันเป็นป้ายที่มาใหม่นะคะเรา ต้องรีวิวให้ลูกค้าดูก่อนเพื่อความมั่นใจเพื่อความสบายใจนะคะลูกค้าจะได้ เห็นสินค้าเนาะแล้วก็กล้าตัดสินใจซื้อนะคะ ลูกค้ามาเอาอะไรนะ ผ้าร่มเหรอ ใครจะมารับสินค้าที่หน้าโกดังมาได้เลยนะคะมาได้เลยนะ ใครจะเอาเสื้อลายสก๊อตผู้หญิงมา อุ้ยนี่จะให้ดูก่อนแป๊บนึงนะ นี่ไปเข็นมาละ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
นี่
อะไรรู้อะไร
นี่นะคะ
ตา
เหลือเท่าไหร่นะ เหลือกี่ลูกนะ5 ลูก ใครจะเอา สั่งมาเลย มีแค่นี้แหละ
แต่
กระดุมมุกสวยเลยนะ
คุณมาแก้สาขา
ฮูดนกแก้ว 3,000 บาท ดูดิ กระดุมมุกสีชานะคะ
ระวังที่
สวยๆ ร้านอยู่กรุงเทพค่ะพี่ พุทธมณฑลสาย2นะคะ มีที่เดียวนะ มีสาขาเดียวนะคะ พุทธมณฑลสาย2ค่ะ มี location ปักไว้ที่หน้าเพจอยู่นะลูกค้า
ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้
ลูกค้าจิ้ม map แล้วมาได้เลยนะคะ ใครมาไม่ถูกโทรมาสอบถามได้เบอร์โทรก็มีให้ที่หน้าเพจนะคะ แล้วก็ ใครแบบว่าเอ้ยอยากได้ location ลูกค้า add ไลน์มาได้เลยไลน์ก็มีให้นะคะ ส่ง location ให้ได้เลย ของผู้หญิงนะ อันนี้นะคะ ของผู้ชาย 5,000 ใครจะของผู้ชายก็ สั่งได้นะคะ มีของผู้ชายมีไม่เยอะ รอบที่แล้วใครไม่ทันไม่รู้ของผู้ชายจำไม่ได้ละ วันนั้นอะที่มีอยู่ 8-9 ลูกอะที่พี่รีวิวจำได้ไหม ที่หมดเลยอะ แหละยังมีคนที่ไม่ได้อยู่ไงแบบ สวยลูกค้าเนี่ยให้ดูได้ทุกตัวเลยนะคะ ยิ่งลูกค้าเอาไปรีดหน่อยนะ บางคนก็ไม่รีดนะผ้าสำลีอ่ะถ้าปล่อยเขาไว้อ่ะ เขาจะคลายตัวนะคะลูกค้าเขาจะไม่ค่อยยับผ้าสำลีอ่ะไม่ค่อยยับมันจะไม่เหมือนคอตตอนเนาะคอตตอนมันจะแบบโอ้ยต้องรีด สำลีอ่ะเคยเห็นไหมลูกค้าเคยไปเดินตลาดไหม ที่แบบว่า เขาแขวนขายอ่ะ ที่เขาไม่ได้รีดนะมันคลายตัวนะคะผ้าสำลีมันไม่ค่อยยับนะ ที่เขาใส่ทำไร่ทำสวน ใส่พ่อค้าแม่ค้าใส่ขายลอตเตอรี่อะไรเงี้ยพี่ผ้าแบบเนี้ย นะคะมันไม่ต้องรีดก็ได้เนาะ ใครอยากได้นะคะ สั่งกันเข้ามาได้เลยนะ สวยอ่ะ ดูดิ กระดุมมุกค่ะ กระดุมมุกเขาก็สามารถขายได้ราคาอีกราคาหนึ่งนะ ลูกค้า เห็นลูกค้าเขาแยกขายนะ กระดุมมุก ตัวนี้อะไร โอ้ลูกค้าดูตัวนี้ดิ
เละ
Harley Davidson ค่ะ ตัวหนึ่งไม่ใช่ถูกๆนะ หนูดูรายการที่เขาไปเข้าช็อปฮาร์เลย์แล้วก็แบบเขาหยิบให้ดูว่าเสื้อตัวนี้ราคาเท่าไหร่เท่าไหร่เงี้ย
แก้วน้ำก็ยัง1,200
กระดุมมุกนะคะพี่ Harley Davidson ตัวนี้ สวยๆเลย โอ้อะวางเลย1903นะตัวนี้ โอ้ยสวยๆเลยฮาร์เลย์ what
โทรศัพท์ผม
อ่ะ นี่นะคะใครจะรับแคปหน้าจอทักมานะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ